เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่4พอมันเข้าระยะที่4เนี่ยมันจะแสดงอาการที่รุนแรงมากขึ้นเช่นเราเดินไปไม่ไมกี่ก้าวก็จะหมดแรงบ้านก็จะหมุนซึ่งเข้าสู่ขบวนการรักษาทางด้านการแพทย์ด้วยการให้คีคมหลังจากการผ่าตัดผ่านไปผมเป็นโรคเบาหวานแผลผ่าตัด30-40เข็มนั้นแผลไม่ยอมติดนะครับเลือดไหลออกตลอดเวลาทุกวันต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อตัดเนื้อที่เน่าทิ้งช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดทําไมมันแย่อย่างนี้นะครับช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงให้คีมโมแล้วก็อาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับไม่มีเรียดไม่มีแรงเ,เพื่อนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นเราจะต้องหายเราคิดว่ามันเป็นไปได้เริ่มทานเจ้านวัตกรรมตัวนี้จนกระทั่งวันตรวจเลือดคุณหมอก็บอกว่ามันลดน้อยลงจนไม่สามารถ ทำไร้ร่างกายเราได้อีกแต่ยังมีอยู่แต่หลังจากที่เราทานันไปอีกระยะหนึ่งไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ในเลือดเราหลังจากการผ่าตัดผ่านไปแผลผ่าตัดเน่าดาแผลไม่ยอมติดนะครับเลือดไหลออกตลอดเวลาช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดทําไมมันมันแย่อย่างนี้เราคงตายแน่นอนแล้วนะครับก็ได้อุทิศร่างกายไว้ที่โรงพยาบาล เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่4พอมันเข้าระยะที่4เนี่ยมันจะแสดงอาการที่รุนแรงมากขึ้นเช่นเราเดินไปไม่ไกี่ก้าวก็จะหมดแรงบ้านก็จะหมุนซึ่งเข้าสู่ขบวนการรักษาทางด้านการแพทย์ด้วยการให้คีโมการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในมุมของการแพทย์ถือว่ารักษายากยากต้องถ่ายเลือดต้องวิทีไ,ไขกระดูกซึ่งเป็นส่วนที่ผลิตเซล ที่จะกลับไปเป็นเซลล์ไม่ได้ขาวเซลลไม่ได้แดงแต่เป็นมะเร็งอยู่ตรงนั้นหลังจากการผ่าตัดผ่านไปผมเป็นโรคเบาหวานแผลผ่าตัด30-40เข็มนั้นแผลไม่ยอมติดนะครับเลือดไหลออกตลอดเวลาทุกวันต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งนึง เพื่อตัดเนื้อที่เน่าทิ้งช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดทําไมมันแย่อย่างนี้นะครับช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงให้คีโมแล้วก็อาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงก็มีการเลี้ยงรุ่นสมัยมัธยมเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราป่วยนะไอ้ที่มาวันนี้เนี่ยก็จะได้มาเจอเพื่อนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะวันร่ำลากันนะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าถ้าภูมิคุ้มกันดัาแข็งแรงขึ้นเราจะต้องหายเราคิดว่า มันเป็นไปได้เริ่มทานเจ้านวัตกรรมตัวนี้จนกระทั่งวันตรวจเลือดคุณหมอก,ก็บอกว่ามันลดน้อยลงจนไม่สามารถทำไร้ายร่างกายเราได้อีกแต่ยังมีอยู่แต่หลังจากที่เราทานมันไปอีกระยะหนึ่งไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซมเร็งอยู่ในเลือดเราแล้ว เพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเพราะนั้นชีวิตต่อไปนี้เนี่ยก็จะสนุกสนานรื่นเริงทำอะไรก็ได้ที่อยากทำที่เวลาที่เราส่งข่าวไปว่าเราดีขึ้นหรือไม่มีแล้วเนี่ยทุกคนก็แสดงความยินดีกันทั้งนั้นเลยครับมีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์พิเชษไหมครับคุณเป็นเพื่อนรักที่ผมรักมากที่สุดคุณได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์อีกมากมายได้มีชีวิตอยู่ต่อได้อยู่กับครอบครัวที่เขารักขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะขอบคุณที่ให้ชีวิตเรา